รู้สึกว่าไม่ใช่งานดีๆเป็นเรื่อง
เอ้ย พี่เอยังหวีผมอยู่เลย
แม่หวีผมอีก
เดี๋ยวก่อน
พี่เอยังหวี
นิดนึง
ใจเย็นค่ะ
ผมอยู่เลย
จำได้ครับ
เราต้องเริ่มเปิดสัมภาษณ์ด้วยเอแฟร์ก่อน
เอแฟเอแฟอ่ะ
ทุกคนมายินดีกับพี่เอ
พร้อมนะ โอเค
ใช่ครับ
ให้พี่เอเริ่มเปิดด้วยเพลงก่อน
ค่ะเอแฟเอแฟเอแฟอ่ะ
เพลงนี้มาที่มาที่ไปยังไงครับใครแต่งครับเพลงนี้
คือเพลงนี้คือทีมงานบอกว่าให้พี่เอลองแต่งเพลงเองดูพี่เอก็เลยบอกว่าพี่เอร้องเพลงยังไม่ได้เลยจะให้แต่งเหรออย่างนั้นเดี๋ยวฟังเสียงพูดพี่เอแล้วกันแล้วเอาไปใส่ดนตรีเพราะพี่เอเพิ่งร้องเพลงก้านตองแรปโยไปที่แบบว่าบรรยากาศ50
อ่า
องศาฟาเรนไฮต์อะไรเนี้ยพี่ก็
กุหลาบกุหลาบ
กุหลาบค่ะ
กุหลาบกุหลาบแม่เอ๋ยอะไรเนี้ยก็เลยแต่งเป็นเอแฟเอแฟ
ครับ
ไอ้ได้อย่างเนี้ยเอแฟร่อยจังหัวมันเป็นความรู้สึกที่เราเวลาเห็นของอร่อยอ่ะพี่ทิสาแล้วเราอยากกินอ่ะร่อยจังหัวภาษาเหนือเขาเรียกล้ำขนาดอ่ะ ภาษาอีสานแซบเวอร์แซบอีหลีอะไรเนี้ยภาษาใต้ร่อยร่อยร่อยเอแฟเอแฟก็เลยกลายเป็นเพลงเอแฟทุกคนบอกว่ามาเดินปุ๊บกลับถึงบ้านยังเอาออกจากหัวไม่ได้ร้อนมากร้อนมาก
ติดหูมากพี่เอแบบ
คือไม่รู้ว่าติดหูหรือว่าหลอนหูนะครับพี่การขามีสองอย่างไอเดียเขาบอกว่าถอดเอาจากร่างลำบากมากค่ะเหมือนโดนเข้าสิงไอเดีย
เป็นไงได้รับการตอบรับเยอะมาก
ได้รับการตอบรับดีมากเลยกราบขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะทั้งทุกน้องๆทั้งนักข่าวทุกคนนะคะทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะคะให้การตอบรับดีมากไอเดียทำให้พี่เอรู้สึกปลื้มจิตและชื่นใจก็เลยมีกำลังใจในการที่จะจัดงานต่อไปเรื่อยๆทั่วทั้งประเทศไทยอะค่ะ
ยินดีครับยินดีครับ ว้
อย่างวันนี้มาที่
นะคะ
าว
เดอะมอลล์บางกะปิเป็นยังไงบ้างครับกับร้านยังเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีก
โอ้ ใช่จากครั้งที่แล้ว60 ร้านวันนี้100 กว่าร้านนะคะแล้วหลายคนที่ไม่สามารถ ลงคิวทันเพราะว่าพี่เอเปิด5 นาทีปุ๊บหมดเลยไอเดียแล้วพี่เอก็เลือกร้านที่ดีจริงๆด้วยพี่ทิสาขาพี่การขาถ้าไม่อร่อยเราก็ไม่อยากเอามาวางให้คนเดินซื้อไปแล้วว่าเราลับหลังได้ไอเดียค่ะก็เลยแต่เอาแต่ร้านอร่อยแล้วครั้งนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปิเหมือนตอนเด็กๆตอนที่เราขึ้นมาจากภาคใต้ครั้งแรกอ่ะเราก็มาอยู่ละแวกนี้เราก็โทรตามเพื่อนสมัยเบญจมนครเพื่อนคนใต้อ่ะให้มาเดินกันที่นี่เยอะๆมาใช้เงินให้กับร้านค้าต่างๆให้เต็มที่เลยอย่างเนี้ยเพราะว่าเรามีร้านมาลงเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเงินมาซื้อมันจะประสบความสำเร็จพี่เอก็เลยเป่านกหวีดเขาเรียกว่าเรียกเพื่อนมาให้หมดเลยแถวนี้คนใต้แล้วก็เอาครัวทักษิณที่เป็นร้านดังตรงนี้เอามาจัดคอนเสิร์ตด้วยอย่างเนี้ยแล้วให้เขามาขายข้าวแกงเพื่อที่จะให้เขาอยู่กับเราตลอดเพื่อจะเรียกแขกให้เราทั้งวันทั้งคืนอย่างเนี้ยเห็นไหมคะแผนการตลาดของแม่ดีไหมคะ
ครับผม ใช้เงิน ว้าว
จริงๆพี่เอเลือกยังไงบ้างครับแต่ละร้านที่มา
หมายถึงว่าร้าน
ร้านมา
เรื่องยังไงบ้าง
ก็ต้องกินก่อนนะคะถ้าไม่อร่อยก็ไม่เอามาอย่างเนี้ยค่ะถ้ากินแล้วอร่อยปุ๊บพี่ตีขาพี่เอก็เอามาเลยอย่างเนี้ยค่ะแล้วว่าบางครั้งอะค่ะบางร้านเนี่ยค่ะถึงจะ CSR แต่เราก็ต้องชิมก่อนนะคะถ้าเหมือน CSR อย่างเดียวแต่หลับตาข้างนึงไม่ได้เราต้องไปกินว่าอร่อยนะถ้าไม่อร่อยอ่ะเดี๋ยวพี่เอก็จะแบบว่าบอกน้องๆพี่ๆที่เรา CSR ว่าต้องปรับปรุงอันโน้นปรับปรุงอันนี้อย่างเนี้ยค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ
แต่คู่นี้เหมือนมาเดินครั้งแรกเลยครับของ
หมายถึงว่า
พี่สาเคยมาแล้ว
น้องทิสาเคยมารอบนึงแล้วค่ะครั้งที่แล้วแต่ไม่ได้มาวันเปิดรอบที่แล้วมาวันที่3ของงานแต่พี่กันนภัทรวันนี้เป็นครั้งแรกไอ้เนี้ยค่ะก็รู้สึกปลื้มจิตนะคะเหมือนเราเป็นเจ้าของตลาดแล้วก็ลูกชายกับลูกสาวอะ
ใช่
มาช่วยแม่
ใช่ครับเก็บค่าแผงมาช่วยแม่เก็บค่าแผง
ในการทำ มาช่วยแม่เก็บค่าแผงมาช่วยปล้นค่าแผงแม่มากกว่า
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้มารอชิมค่ะ
มารอชิมอยู่เนี่ย
ไอ้อย่างการกับที่สามมาเป็นยังไงบ้างแต่ละร้านที่เราเดินดู
ค่ะ
โอ้ย
จริงๆ อย่างที่สาเคยมารอบนึงแล้วค่ะ รอบก่อนหน้านี้ที่ไปเดอะมอลล์
เดอะที่ไปเซ็นทรัลเวสเกตค่ะพี่ทิสาค่ะค่ะ
เอาเซ็นทรัลเวสเกต ค่ะ แล้วก็อยากจะ
ใช่
confirm ว่าอร่อยทุกร้านจริงๆ
ใช
ค่ะ แล้วก็มารอบนี้อย่างที่พี่เอบอกว่ารอบนี้ร้านเยอะกว่าเดิมด้วยเดี๋ยวจะไปลองดูด้วยค่ะพี่เอ
่ ร้านเยอะกว่าเดิมเหรอ ใช่ครั้งที่แล้วพี่ทิสาเอารถกลับไป2คันรถอ่ะตอนมาคันเดียวอ่ะตอนกลับไป 2กะลำแบบว่า
สองกะละมังค่ะ
อะไรที่มันถูกปากเราที่สาที่เราชอบ
อุ้ยจริงๆอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ คือมาที่เนี่ยก็คือครบมีทั้งแบบเครื่องดื่มของหวานของ
ของคาวนะคะผลไม้อะไรก็มีค่ะมีครบทุกอย่างครัวบ้านเอก็มีทั้งอาหารหวานอาหารคาวแล้วก็วันนี้มีหมี่ปูเพิ่มขึ้นมาไอเดีย
มีทุกอย่างเลย เมนูใหม่
มีปูเมื่อกี้ทานแล้วด้วยอร่อยมากครับ
ใช่ หมี่ปูอร่อยมากเมื่อกี้ทั้งสองกินก็ไปแล้วไอเดียแล้วทุกร้านอร่อยหมดเลยค่ะไม่จำเป็นต้องร้านพี่เอแม้กระทั่งพ่อรองอะค่ะวันนี้พ่อรองก็มาทำ
confirm ครับ
มีกรอบขายด้วยอย่างเนี้ยค่ะขนมหลายขนมแม้กระทั่งโรตีแม่ป้อมจากอยุธยาน้องยุ้ยก็เอามาทุกๆร้านแบบตั้งใจมากเพื่องานนี้นะคะทุกคนตั้งใจพี่กันก็ตั้งใจมาเดินนะ
มีกรอบ ตั้งใจครับ
เมื่อกี้แม่เจ้าของตลาดให้เงินลูกไปเดินเล่นแล้วอย่างเนี้ยตั้งคู่อย่างเนี้ยค่ะนะ
เอา
นี่ พี่สา แบ่งหน่อยสิแบ่งหน่อยสิ
เฮ้ยเขาให้คุณแล้วนี่เมื่อกี้เนี้ย
ให้คุณแล้วก็เอามาอีกสิ
แบ่งตังค์ตรงนี้
เชื่อยังว่าลูกชายขี้งกไอ้เนี้ยค่ะ
ใจแม่มาครับ
ด้วยว่าที่พี่สาเคยมาเดินแล้วอยากจะพากันไปดูร้านไหนไหม
ร้านไหนครับ
พากัน
พี่สารีบเก็บเงินก่อน
บ้าบิ่นเลยครับพี่ทิสา
คำถาม
ร้านไหนครับพี่ทิสา
แปลกๆแนะนำร้านไหนบ้าง
แนะนำร้าน
ร้านไหนแล้วแต่พี่ทิสาเลยพี่ทิสา
ค่ะ ก็จริงๆอ่ะ รอบที่แล้วอ่ะที่สายแอบพลาดร้านพี่เอเพราะว่าหมดก่อน
หมดก่อนค่ะพะโล้หมดเร็วมาก
ค่ะ
ผมมาอยากมากินพะโล้มากแล้วก็หมดอีก
พี่การ อ่ะ
ใช่
แล้ว
หมดวันนี้หมดอีกแล้วเหรอคะวันนี้
แล้วก็วันนี้
ใช่ครับหมดแล้วครับ
น่าจะหมดแล้วอ่ะโอ๊ยตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูลูกน้องหลังบ้านแล้วแหละค่ะทำไมไม่ทำของมาขายให้พอนี่เพิ่ง4
ค่ะ
โมงเอง5 โมงเองของหมดแล้ว
อย่าไปดูเขา เดี๋ยวก็มันหลังก็ได้มีอีกหลายวันมีอีกหลายวัน
วันหลังโอเคค่ะพี่การขาวันหลังก็ได้ครับ
การที่เจ้าของตลาดแกชอบอะไรที่เราเดินดูแล้วเมื่อกี้
ชอบบรรยากาศครับผมรู้สึกว่าบรรยากาศเขาจัดได้ยิ่งใหญ่มาก
บรรยากาศ
ชอบตั้งแต่ตอนที่
ค่ะ
คุณแม่ผมเนี่ยเขายืนเปิดงานอยู่
เอแฟ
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 ตรงข้างหน้าทางเข้า
1 2 3 4
มีซ้อมเต้นด้วยนะ
ครับ
ที่พี่เอเต้นอ่ะ
ใช่
พี่เอซ้อมเต้นด้วย
1 2 3 4 5 6 7 8เอแฟเอแฟพี่การก็ชอบจังหวะนี้เขาบอก
ใช่ครับ แล้วก็ แต่ละร้านก็ดูมีความคึกคักดีครับแล้วก็เห็นแบบคนที่มาช้อปปิ้งของกินต่างๆก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบ
ค่ะ
พี่เอเขาเลือกร้านมาแล้วก็ มากระจายรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าหลายๆร้านด้วยครับ
ใช่ นะคะ อะไรนะคะ
เพลง A Fair ลงไปติดลิขสิทธิ์ไหมครับ
อ๋อไม่ติดค่ะ
เพลงพี่เอเองครับ
ลิขสิทธิ์ไม่ติดค่ะเพลงพี่เอเองค่ะ
แต่ว่าไปแกะให้ได้เพราะว่าร้องไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะว่า
ไปแกะใช่ไปแกะให้ได้ร้องไม่รู้เรื่องจริงๆพี่
เขาพูดหรืออะไรไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ AI จับลิขสิทธิ์ไม่ติดค่ะ AI จับลิขสิทธิ์ไม่ติดค่ะลง TikTok อะไรก็ได้หมดเลยค่ะไม่มีอะไรจับได้ค่ะ
วันนี้งานเปิดพี่เอเป็นไงครับเห็นพี่สากับกัน ร้องเพลงบนเวทีด้วยกัน
ค่ะ
แต่ในทีวีนี่
น้ำตาคลอเลยเหรอ
ค่ะมันก็คิดถึงอดีตไอ้เนี้ยเรา
อดีตมันเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ เมื่อก่อนเรา2-3 คนอ่ะไปที่ไหนด้วยกันบ่อยอย่างเนี้ยโดยที่ใครไม่ค่อยรู้ไอ้เนี้ยค่ะ
ใช่
เราก็ไป พี่เอก็พูดได้ไม่หมดอะนะก็พูดได้แค่นี้อย่างเนี้ยคือหมายถึงว่า
พี่เอพูดไปแล้วครับ
อ่ะเราก็เจอกันตั้งแต่เราไปเกาหลีด้วยกันแล้วนะตั้งแต่ตอนนั้นพี่การอยู่เพิ่งอยู่มไหนนะคะ
ใช่
หรือว่า
ม .6 ครับ
ม.6 อ่ะ
เพิ่ง
6ด้วย
ม .6 ที่สวนกุหลาบแล้วพี่ทิสาอยู่ที่ไหนนะคะ
ใช่เพิ่งจบม .6 สวนกุหลาบครับ
ก็ก่อนเล่นละครพี่
ก่อนเล่นละครใต้ฟ้าตะวันเดียวอย่างเนี้ยค่ะ แล้วเราก็เจอกันแล้วก็ตอนแรกน้องๆก็ อยู่แม่เดียวกันนะคะลูก
พี่ยิ้มอะ
พี่ยิ้มแต่รายละเอียดลูกถามแม่ลูกๆเอาเองนะแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องแม่รู้แค่ว่าน้องๆเป็นเด็กสังกัดแม่แล้วแม่ก็เต็มที่กับน้องๆในการปั้นทิสากับปั้นน้องกัน แล้วก็เราก็รักทั้งคู่อย่างเนี้ยค่ะ
เมื่อกี้แม่ยืนข้างเวทีแม่เห็นลูกๆร้องเพลงคู่กันแม่เป็นยังไงบ้างครับภาพเก่าๆยังไงบ้างวันเก่าๆมันเป็นยังไงบ้าง
ก็คิดถึงวันเก่าๆสมัยที่เรา ก็คือให้น้องๆเรียน acting อย่างเนี้ยค่ะแล้วก็
ใช่
พี่การฝึกร้องเพลงพี่ทิสาก็เรียนการแสดงที่บ้านเอ้พี่การกับพี่ทิสาเรียนที่บ้านรุ่นเดียวกันไหมคะ
รุ่นเดียวกันครับ
อ๋อ ก็เลยแบบเรียนอยู่ห้องเดียวกันหมายถึงว่าเลยสนิทกันเรียนอยู่ห้องเดียวกัน มันก็เรียนห้องเดียวกัน แต่แม่ไม่ค่อยได้เข้าแสดงว่าครูปกครองไม่ค่อยอยู่บ้านใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยแล้วค่ะ
ไม่ค่อยอยู่บ้าน
นักเรียนก็อาจจะแบบเล่นกันบ้างไอ้เนี้ยค่ะเนี้ยหมายถึงว่าเหมือนสนุกเป็นเพื่อนกันไอ้เนี้ย
เราบทตะกอนกันเราบท
อาจจะเผลอแลกเบอร์กันบ้างโดยที่ผู้ปกครองไม่รู้ไอ้เนี้ยอะไรแบบเนี้ยแต่
พี่เอรู้สึกไงครับวันนี้หลายคนรู้สึกว่า
มีความสุขเหมือนกับว่า reunion เอาคนเก่าๆที่เราเคยรักที่เราเคยรักตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอ่ะมาเจอกันวันนี้มีทั้งพี่เคนภูมิภูมิมีพี่กันมีอีกหลายๆ คนน้องอแมนด้าทุกคนเห็นเนี้ยค่ะ
ครับ
ความสุขของคนรุ่นเราอ่ะแค่ได้เห็นเด็กที่เรา ฟูมฟักแล้วก็ดูแลมาตั้งแต่เด็กยังอยู่ในสายตามาให้เราได้ยิ้มมาให้เราได้มีความสุข แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนี่แหละค่ะ
ใช
คนเป็น
จริงๆ
่
แม่
จริงๆพี่เอเชียเหมือนชาวเน็ตไหมครับผม
พี่เออะอะไรก็ได้ถ้าเป็นความสุขของเขาทั้งคู่อย่างเนี้ยค่ะ อะไรก็ได้ที่เป็นความสุขของทุกคนก็
และพี่เอลองถามเขาเขามีความสุขไหมครับ
ลูกแม่ว่าอย่างนั้นให้แม่ยืนนี้ดีกว่า
เอายืนนี่แหละจะไปไหนล่ะ
พี่การอะไม่ยอมให้ไปอ่ะพี่ทิสาก็ไม่ยอมให้ไปอ่ะ
ครับ
พี่ตี
จากตอนนั้นที่ว่าเออเขาว่าคู่เขาน่ารักตอนนี้ยังน่ารักเหมือนเดิมไหมคะ
น่ารักกว่าเดิมไหมครับ
น่ารักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไอ้เนี้ยคนเป็นแม่อะเอื้ออาทรลูกเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงไอ้เนี้ยค่ะนะ
น่ารัก
รักรักรักทั้งทิสานะ
รักพี่เอครับรักพี่เอครับ
เรียกใช้น้องทั้งคู่ได้นะคะ งานจิ้นงานไม่จิ้นก็ใช้ได้หมดเลยนะคะไอ้เนี้ยค่ะ
คู่หรือเปล่าคะ
ได้หมดเลยค่ะ คุยกับผู้จัดการทั้งคู่เอาเองเลยค่ะ วันนี้มาในฐานะแม่เดี๋ยว
สุดท้ายแล้วให้แม่ฝากตลาดเรามีถึงวันไหนอะไรยังไงตรงไหน
ค่ะ ฝากตลาด A fair ด้วยนะคะ A fair ไอ้ได้แบบนี้ค่ะ
ครับ
มีตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 มิถุนายนนะคะ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ที่ฮอชั้น ฮอ
ดี
ชั้นจีครับ
ชั้น G นะคะ มาเดินกันได้นะคะ100 กว่าร้านค้านะคะ สนับสนุนทุกคนเลยนะคะ ดูให้ดีนะคะ ศิลปินมีทุกวันเลยนะคะตั๊กแตนชลดาอะไรก็มากันก้านตองเอยพี่บีมกวีอะไรก็มากันอีก
การตอง
แล้วพรุ่งนี้มีประกวดหนูน้อย A fair ด้วยนะคะ อะไรแบบนี้ค่ะนะ เชิญกันได้ค่ะ พี่เอรักทุกคนเลยอยากให้ทุกคนรักพี่เอด้วยโดยการมาเดิน A fair กับพี่เอนะคะ ขอบคุณค่ะ
ซับเหงื่อก่อนแล้วค่อยถ่ายภาพนิ่งพี่เอ
ได้เลยค่ะ
แม่ซับก่อน
ซับเหงื่อที่คอ
ลูกใส่แอปให้พี่เอด้วยนะ